งานตำแหน่งเดียกงานของพระอาจารย์พุทธศาสนาพระอาจารย์มาเล่าเสีระเศศลปะธรรมทงการเลิใจผู้ที่ตนเพื่อพัพพัพพุทธศาสนาบอภัสศาสนา สภาวะางกายที่บบเคหิงงนี่อาการโสมารเป็นเวลาาลายปีเตมบเทอรุนเฮียตัวอักษแลบางภาวะเพิ่มข้นมเนาะ เพิ่นวาบุญเอยเพิ่นวาบุญเอยบุญเพิ่นวาคุณเอยคุณคุณแม่ความดีเกาทั้งอาจารย์อาเล่าสิ่ไปเส และเนใจเพื่ออุทิศตนเพื่อพุทธศาสนาและสังคมโลกมีใบบุญคุณในเม่งนใหญ่หลวงบุญคุณเจ้าเม่มนใหญ่หลวงไว้แนนอ สาสิงเหนินตองท่องแ้วห้เป็นแนววงไปเดินไปเจ้าสอดขอโอ้ยนอเดินตามข้องพระเจ้าองค์อนอผูโทษจังสิเป็นผู้โกหปล้อมอตาย้อนพระลาผลคท่านสิซอยสู้น้ำหยวขท่านเฮ้าตกไปไต่หวนสิซอยน้ำฟื้อเฮ้าเลลว ขั้นเฮาตกไปเหนือบุญชีซอยสู้คำเนียนชีทั้งการซางเนียใดเอ้ยเอ๋ยในใจทั้งพ่อแม่ได้ตายยงให้ทั้งพ่อข้าสศร้าขายผ้าการซางมีไว้อันบุญในเจ้าอีหี นี่เด้อขน้อยสิบ่จังสี่ทั้งไฟแข็งเป็นเห็นไก่ปลาจารย์ของเฮาผู้พนีไก่ป่าสิห้าล่าเปลวกินนี่เด้อโยนบ่ได้พักบ่ได้พรยังนอนบ่ได้นอนยังพักบ่ได้พักน้ำพรบ่ได้พรกินนี่โอกาสเด้อบ่สบายใจอาจารย์เฮา สุขภาพยังแข็งแกงเอ้ยตอนนั้นยังได้ยวนทั้งตัวพระอาจารย์เองก็นั่นเด้อพันกระบอได้พักพอนพันกระบอสะท้อนอันใจเจ้าสู่อีีย้อนพันหักทั้งพุทธศาสนาเด้อขนน้อยเด้อ ร้อมทั้งสิทธิ์อนุสิทธิ์พนีโอ้ยกตังเราใจใสปิมปัวร,รวยเด้อดีแท่เจ้าอีิงศาสนาบานีในช่วงทายปีสองพันสิบเอ็ดอาจารย์เอ้ยโอยูอ่ยสบายไว้ในเมืองมีความหูสึกท่านบ่เมื่อยหลายเดชเมือม่อยท่านกายเมื่อยท่านใจ แต่อาจารย์อดทนสู่หูบันเจ้าฟันผานังนั้งเนอทั้งนณฑศิทธิ์มุสิท์จึงได้ผ้ากันทรงพาอาจารย์ใหญ่ไปหักษาปินขัวเด้อนังแพทย์หมอ่าดีอาจารย์เจ้าให้ส่วนเศร้าแต่ก็หูสึกว่าอาจารย์เอุยของพระอาจารย์ใหญ่โต การดูเล็บมานี่ทั้งเพทั้งหมอทั้งลูกหลานของเอ้าก็เบิ่งเยนไว้เพ่งใจจริงได้หนอจริงไม่พระพรปินปัวติดตามอาการให ตายเต่าอินทรีการดูแลวานีทั้งแพทย์ทั้งหมอเบิ่งแย่งไก่เสีเดหอจริงได้พักปวดปิ้นปวดิดตามอาการพระอาจารย์ของเฮากระดังเดียวโดยใดทั้งห่างกายพระอาจารย์จริงหูเสึกว่าสุดซ้มไป่นักขึ้นแง้มเบิ่งตากะบ่เมือนอาจารย์นั้นถ้าว่ามือไอาจารย์เอือ เสีดายเด้อสดายนำอาจารย์ยังนักไปเรื่อยเรื่อยโอ้ยบ่ดีคุณเจ้าอีนีละทักองค์การจัดตั้งเมืองอพสวนีเมืองใหญ่เมืองไสทานีทั้งลูกหลานและแพทย์หมอได้เอาใจใส่ปินปัวเพื่อรักษาสุขภาพของอาจารย์ใหญ่อนี่แต่บ่เศร้นกันน้อยยังสุดอกสุดใจ คววมสามารถประเด้ยัยงพิดพากทั้งใจแล,และบแลเบื่อเหงของลูกศิษย์นี้และอนุศิษย์สังขาเนืยนั่นโบเทียงนั้นโบเทียงอาจารย์เอเอมาหอดวันอาทิตย์หนอวันที่เส้าซีมั่งก่อนสองพันเ้าสอง ลาบานีโอ้ยเก้าโมงเก้าน้องน้ดยน้อเก้าโงเศ้าเอนาที หน่อยหนอจิงได้ไกจากบ้านเมื้อ่านเจ้าอี๋ร่วมอายุได้ว้านีคือบ้านสาว้ามร่วมอายุได้ว้านีโอ้ยทั้งหาซิกส์ปีพน้องได้สาวสามพันศาได้นั่งมาสึ่งพ่วงเศร้าโศกแสนเสียดายเป็นโลกเป็นไข้เป็นเจ็บเป็นไข้วัดไหนโกไก่ห่า อาจารย์เอ,อ่ยทุกอย่างมันบ่อนในน,นนอนอข้างในนอจังสั้นแล้วยิ่งให้แกองค์พุทธศาสนานี่สัมพัสเหล้าเจ้าคือว่าลูกหลานเลสิตอนุสิตเลอตลอดไปไรเยบเวลาในตาอยู่ในมือนี้โอ้ยพอ่อใดเป็นเพื่อนุญพระอาจารย์เอ้ยได้อุทิศ ชีวิตนีถวายเลอตนเป็นพุทธศาสนาเลบูษาได้ปฏิบัติมาทีสร้างคุณเลอของความเป็นมนุษย์สังคมมีคนเฮ่านั้นนะะ มานีเด้อบ่ได้แน่นอนดอกเด้อทานเด้อพ่นยังบาดอดย่ำไปแล้วค่ะไปหอนย่ำเกิดเป้ว้็เกินเป็นประเสริฐโล่หุ้มเมืองคนขอให้บุญกุศลักซาไว้นังขอยอมือใบน้ำบุญคุณเจ้าหิงใหน หมดเด้อครบทั้งสามประโยชน์คือหนึ่งคนยัง่าเดกิทธรรมมีกับชาประโยชน์เด้อขนอยเด้อคนยัง่าเป็นประโยชน์นี่กินใจเจ้าคือว่าประโยชน์ใหญ่ปัจจุบันเส้นว่าการศึกษาการนำเงี้ยนภาคเพียงให้ลูกหลานบานี้พอได้เจ้ากินน้าให้ได้เป็นบุญเ็นธทรมีธรรมเบุญ เนื้ออาจารย์ใหญ่อาเล่าเอ๋ยทุกสิงส่างคุณง่ำความดีหลูกคลานเลนเล่หอนอุท้อนได้เติมใหญ่มากย้อนบูซาบุนคุณเจ้าบุนคุณเจ้าคือบาข้าหน่อยเป็นหมอร่างมือสีเิีวขอบูซาตาบสมมาคุณนคุบาอาจารย์ไอสามลานทุกทุกทานจะเลื่อน พ่อบอกคณะอาจารย์พ่อเนาะด้วยด้วย พิผากะขอโทษขอโทษสิเด้อรเดอโมล้องรับหมดซัสซีพิก็เทยผพร่หนัาปาพูยมลงได้กันนะวันพิพวันพากะขอโทษขออภัยไรไยสาธุสาธุสาธุกัน